พบกับผมเองนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นอ่า bridge guitar โปร่งนะครับผมนะก็จะเป็นแบบไม้นะครับผมนะ ก็อ่า bridge ตัวนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมนะก็จะสำหรับอาของช่างนะครับผมนะหรือท่านใดที่ไม่ใช่ช่างแล้วแบบมีความรู้สามารถใช้สว่านเจาะได้ก็สามารถซื้อไปได้นะครับผมนะ แบบบางทีลูกค้าบางคนซื้อไปบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะมันเป็นสำหรับช่างนะครับผมนะคือลูกค้าต้องศึกษาข้อมูลมาก่อนนะครับผมนะก่อนที่จะมาซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับผม นี่ก็จะเป็นไม้นะครับผมนะไม้แท้นะครับผม นี่ก็เขาจะเจาะร่องนำไว้แล้วนะครับเหลือแค่ลูกค้าเอาสว่านเจาะเอาใช้กาวติดเองได้เลยนะครับผม นี่ นะครับก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่ ท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อ inbox มาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกอยากจะมาดู สินค้าหรืออะไรอื่นๆที่ร้านก็สามารถเชิญมาได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ